อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดกันนะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปด เบิ่งผลมือวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดกันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออกกันเจ็ดสองหาเลขล่างก็คือสามเจ็ด เลขวิ่งของปูเนี่ยเขาตัวเน้นอยู่ สามกับสี่ปูเน้นสาม แต่ว่าจับคู่แบบมี เก้าสามแปดสามอยู่เนาะพี่น้องบ่มีต้านเจ็ดสามสามเจ็ด เอาเลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่พี่น้อง มาตามกันต่อ จันทร์ที่สาม อืม ปูศูนย์เจ็ดที่ว่าเป็นอาจารย์เขียนผิดละ ปูศูนย์เจ็ด วิ่งบน วิ่งล่าง วิ่งบนล่าง หนึ่ง สาม ปูเน้นที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อแต่ว่าสามกะหนาดิ สามกะงามดิพี่น้องเอ้ย สามนี่งาม สายวิ่งสายหลุดเท่ากันเลย สามกะงามอยู่เด้ สามหนาจะมานะ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ถ้าพี่น้องบ่มักเราก็ตัดออกแต่ก็บ่แน่ที่มาได้ แต่สองหายังมาสองมือติด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า มีตัวมักว่าพี่น้องเก้าคู่นี่บนล่างนี่ เก้าคู่เก้า หางนี่มีตัวมักตัวชอบบ่ ตรงใจจักตัวบ่พี่น้อง ส่วนเน้นปูเน้นติดหนึ่งเหมือนเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่สามพฤศจิกาสองห้าหกแปดลาวปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสามปูเน้นที่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่เป็นตัวเน้น สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เลขมีอยู่สามหลักนะพี่น้องหลักหนึ่งหลักสองหลักสามนี่ เฮากะ มักหลักใดก็จัดพี่น้องรูดได้ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ก็จะเริ่มหลับบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา หรือว่าแคปหน้าจอลายมือปูนี่ก็ได้มีสัญลักษณ์ความปู่ศูนย์เจ็ดนะ เอาตามนั้นแหละพี่น้องโชคหมานกันมื้อแรง สองทุ่มครึ่ง เฮงๆเรื่อยๆกัน กราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก เอาสวัสดีครับผม